สวัสดีค่ะ punpang Channel ค่ะ วันนี้หนูจะมาสอนปักชำริบบิ้นชาลีค่ะ อย่างละเอียดผสมดินอย่างละเอียดเลยค่ะ พี่ๆหลายคน ซื้อต้นริบบิ้นชาลีจากร้านคุณแม่หนู ร้านนี้ค่ะ ขายในอินสตาแกรมค่ะในอินสตาแกรมค่ะ ขายในอินสตาแกรมค่ะ ถ้ากิ่งเริ่มยาวแล้วหนูจะมาสอนวิธีปักชำค่ะ เห็นไหมคะมันเริ่มยาวแล้ว เรามาปักชำกันเถอะค่ะ อันนี้คือดินที่คุณแม่หนูใช้นะคะ มีส่วนผสมอะไรบ้างมาดูกันค่ะ มีขุยมะพร้าว ผีสมอ ใบก้ามปูไล่ละเอียด เพอร์ไลท์ ดินถุง มูลไส้เดือน สตาร์เกิลจี ปุ๋ยออสมอโคสค่ะ อันนี้นะคะเป็นดินที่ดีมากเลย ปลูกต้นไม้ก็จะโตสวยๆเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคลุกดินให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะหนูผสมดินเสร็จแล้วตักใส่กระถางเรียบร้อยค่ะ อุปกรณ์ที่จะใช้มี กรรไกร ที่จิ้ม ที่หนีบ แล้วปุ๋ยค่ะ หนูจะมาตัดให้ดูนะคะ พี่ๆเห็นกิ่งยาวๆที่ยื่นมาไหมคะนี่ หนูจะตัดให้ดูนะ นี่ค่ะ นี่ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราไปตัดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดกันนะคะ มา อีกก้านหนึ่งนะคะทุกคน อีกก้านหนึ่งนะ นี่พี่ๆคะนี่เลยค่ะ พี่ๆชอบหนูไหม นี่เลยลากยาวๆเอ๊ะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ นี่ค่ะลากนี้ หันหลังกลับไปตรงนี้หน่อย ตรงนี้จะมีเยอะเข้าอ่ะ นี่เลยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ โอ๊ยเป็นใช้ราคาค่ะ นี่นะคะตัดเสร็จแล้วค่ะ เยอะไหมคะทุกคนตัดแล้วนี่จะเป็นแบบนี้เลย
หยิบไปกล้องด้วย
เดี๋ยวหนูจะมาปักชำนะคะ
ทำเลยลูก
อ่า
เทปุ๋ยลงไปนิดนึงค่ะ จนกว่าจะเต็มช่องว่างอะค่ะ ทุกคนอย่าลืมปลูกช่องนี้ด้วยนะ ดีที่สุดแล้วมันจะได้โตขึ้น และอย่าลืมปลูกชำตรงนี้ด้วย เราจะต้องเลือกต้นยาวๆเนี่ย ไว้จัดทรงแบบหน่อยอะค่ะ ช่องนี้เลยอ่ะ ใส่ลูกเข้าไป อุ๊บ แบบนี้ มีช่องว่างเหลืออีกค่ะ อย่าลืมให้มันปลูกช่วงนี้ด้วย นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะแป๊บเดียวเองค่ะ หนูจะมารดน้ำค่ะ น้ำที่ผสมน้ำยาเร่งราก แล้วก็
แล้วก็ลดเลย
ลดเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แต่น้ำยังเละเลอะอยู่เลย ง่ายนะคะ เด็กก็ทำได้ทุกคนเห็นไหม พี่ๆ น้องๆ พี่ๆ เห็นไหมคะ ริบบิ้นชาลีร้านคุณแม่สวยมากเลยค่ะ ถ้าใครสนใจจะซื้อริบบิ้นชาลี ถ้าใครสนใจจะซื้อ
จะซื้อ
ถ้าใครสนใจจะซื้อริบบิ้นชาลีร้านแม่นะคะ เข้าไปที่ IG นี้เลยค่ะ หรือใครอยากจะซื้อดินปลูกไปลองเพาะเล่นๆ แม่ก็มีขายค่ะอยากได้ไหม อีกนิดนึงนะคะใครที่ซื้อต้นไม้ร้านคุณแม่ไปแล้ว แกะแล้ววางไว้ที่ลมโกรกๆ1 วันแล้วก็ ค่อยรดน้ำนะคะ ต้นไม้จะสวยเหมือนตอนนี้เลยค่ะ แล้วต้นนี้ ชอบแดด 100% เลยค่ะ วางแดดจัดได้เลย แต่แล้วน้ำเวลาอากาศร้อนนะคะ จะทำให้ใบไหม้ได้ค่ะ เราจะลดเวลาเช้าหรือเย็นก็ได้นะคะ หนูไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปหนูอย่าลืมกดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไปเก็บต้นไม้แม่ก่อน <laughs> ปั้นแป้ง Channel